สวัสดีค่ะ มากินสลัดผลไม้โยเกิร์ตกันค่ะ วันนี้ใช้ แอปเปิลกับ สาลี่สองอย่าง เมนูง่ายๆของเรานะคะวันนี้ สลัดผลไม้ ใส่โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ค่ะ ได้แล้ว มา ขออนุญาต อยู่ในอันนี้อีกแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ วัน หยุดสุดสัปดาห์ เราก็ทานอะไรง่ายๆ สลัดผลไม้ ไม่ได้มีอะไรเลย ใส่โยเกิร์ต เหมือนจะลดน้ำหนักไปในตัว ไปทานค่ะ ขอบคุณค่ะ